สวัสดีค่ะ มูเตทารอตมาแล้วนะคะ ก็ Happy Birthday ชาวราศีมิถุนนะคะ คลิปนี้จะเป็นของชาวราศีมิถุนนะคะ หน้าที่การงานการเงินความรัก ในเดือนมิถุนายนปี หกห้า นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ที่ช้าก็คือไม่สบายด้วยเคลียร์งานด้วยแล้วภารกิจส่วนตัวนะคะ แล้วที่สำคัญรอไพ่ สิบกว่าสำรับส่งมาด้วยนะคะ แล้วก็อีกไม่กี่วันนี้น่าจะเป็นชาวราศีกรกฎแหละ ที่หมวยอาจจะเอาลูกโป่งต่างๆนานามาเปลี่ยน background นะคะ เพื่อที่ เอฟ ซี ของหมวยจะได้ไม่เบื่อนะคะ Gummy Bear Tarot นะคะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย ข้างหลังเป็นแบบนี้ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ หน้าที่การงานของชาวราศีมิถุน ในเดือนมิถุนายนเดือนเกิดของตัวเองเนี่ยนะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มค่ะ เก้า <coughs> เสียงหาย เก้าถ้วยค่ะ ห้าดาบ ให้น่ารักจังเลย สี่ดาบค่ะ เด็กถือถ้วย กัมมี่แบร์เป็นขนมที่หมวยชอบกินตั้งแต่ยังไม่ถึงสิบขวบประมาณ เอ่อ เพิ่งเข้าปหนึ่งอ่ะ ห้าหกขวบอ่ะ แล้วก็ไปซื้อ ถึงปัจจุบันนี้ก็ยังซื้ออยู่นะ เขายังอยู่เป็นอมตะมากเลย ใครที่เหมือนแบบว่ายุคเก้าสิบหมวยก็จะรู้นะ กัมมี่แบร์อยู่ในเซเว่นก็มีนะคะ ชื่อเจลลี่เบร์ แล้วก็สเตรงค่ะ ใต้สำรับเป็น สี่ถ้วย หมวยขอพูดใต้สำรับก่อน คุณยังกอดเก็บงานตรงนี้อยู่ถึงแม้ว่างานข้างหน้าจะนำเสนอยื่นเสนอมาให้คุณก็ตาม แต่คุณไม่คุณขอแบบนิ่งๆ สงบเงียบทำงานณตรงนี้อยู่นะคะ และที่สำคัญนะ คุณทำเพราะว่าครอบครัวของคุณจะต้องมีกินมีใช้ คุณคิดแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าความสับสนในเนื้องานในหน้าที่การงานของตัวเองยังมีอยู่ แล้วก็การทิ่มแทงข้างหลังก็ยังมีอีกเช่นกันนะ คุณน่ะไม่ย่อท้อในใจคุณน่ะจะพยายามเริ่มใหม่ ถึงแม้ว่าบางงานบางผู้คนหรือว่าสิ่งต่างๆที่คุณเหมือนแบบจะพยายามเหมือนเด็กเพิ่งหัดเดินใหม่อย่างเงี้ยนะคะ ในความรู้สึกนะตอนนี้ลึกๆนะคะ คุณก็อยากจะขอเหมือนแบบ ค่อยๆทำไป สงบนิ่ง ถึงแม้รอบข้างจะ จะเคลื่อนไหวยังไงคุณก็สามารถสงบสยบความเคลื่อนไหวได้ ประมาณนี้ในเรื่องของงานนะคะ ยังไม่ไปไหนคุณยังอยากกอดงานตรงนี้ อยากทำงานตรงนี้อยู่ ถึงแม้ว่าจะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ ก็ประมาณนี้ เรามาต่อหัวข้อต่อมาดีกว่าว่า การเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะ มิถุน ตกมาแล้วสองใบเดี๋ยวหมดขอเลือกเลยนะคะ ราชาถือไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้า สิบถ้วย ห้าถ้วย The Emperor ค่ะ และใต้สำรับเป็น The Moon ราชาถือไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้า คุณและคู่ของคุณ ถ้าใครยังมีคู่อยู่หมวยขอพูดก่อนนะคะ คุณและคู่ของคุณ เป็นคนที่ หาเงินมาเท่าเทียมกันเสมอเหมือนเทียมกัน แล้วก็สามารถสร้างครอบครัวได้ บางท่านชาวราศีมิถุนก็เหมือนแบบว่ามีครอบครัวแล้ว มีกิจการใหญ่โตแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือเหมือนแบบ ได้มีเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณสูญเสียไป และยังนึกถึงยังอะไรอาวรณ์อยู่ ยังรู้สึกเสียดายอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่คุณไม่ต้องกลัวในสุดท้ายแล้วอ่ะ คุณเป็น The Emperor หมวยมองเห็นว่าบางท่านคุณมิถุนเนี่ยอาจจะเป็นท่านเจ้าของกิจการก็ได้ หรืออาจจะเป็นแพ่มอกอ่าแม่ค้าพ่อค้าอะไรประมาณนี้นะคะ คุณยืนหนึ่งในเรื่องของการหาเงินอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เสียไปอ่ะมันทำให้คุณเหมือนแบบ The Moon อ่ะอึมครึมในใจแล้วก็เหมือนแบบว่า อืมมีความวิตกกังวลอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ ยังรู้สึกสูญเสียและเสียดายอยู่ในใจลึกๆนะ แต่ว่าคุณก็จะพยายามสรรสร้างหาลู่ทางใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆอีกแหละนะ ก็ถือว่าปัง นะคะ เสียไปอาจจะได้กลับมาเยอะก็ได้นะคะเพราะคุณเป็น The Emperor ในเรื่องของการหาเงิน มาหัวข้อสุดท้ายนะคะ หัวข้อของความรักเจ้าขานะคะ ว่าเอ่อเดือนมิถุนายนเดือนเกิดของตัวเองเนี่ย ความรักจะ Puppy Love หรือเปล่านะคะ หัวข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ความรักก็เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะ สิบไม้เท้านะคะ ไพ่น่ารักจังเลย The Sun ค่ะ สามถ้วย สองถ้วย และใบสุดท้ายเป็น ราชินีถือดาบ ใต้สำรับเป็น เด็กถือถ้วย <laughs> บางท่านน่ะหมวยเห็นหมวยขอพูดใต้สำรับก่อนที่ว่าเป็นเด็กถือถ้วย อาจจะเพิ่งพบรักกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ พยายามเริ่มต้นความรักก่อสร้างก่อร่างสร้างความรักครั้งนี้ขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีความแบก มันจะมีความที่เหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างนะต้นทางนะคะ แต่สุดท้ายแล้วมันเป็น The Sun และไพ่สามถ้วยคือไม่ใช่ไพ่เราสามคนนะ ความความที่มันเป็นสามถ้วยติดกับ The Sun และสองถ้วยเนี่ย มันจะได้มีการเหมือนแบบเรื่องที่น่ายินดีเรื่องบาโวอ่ะคนคุยเป็นแฟนกัน คนที่เป็นแฟนกันอาจจะมาอยู่ด้วยกัน ประมาณนี้ คนที่อยู่ด้วยกันอาจจะเหมือนแบบว่าอ้าววางแผน เป็นครอบครัวเดียวกัน แต่งงานมีลูกได้ด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่สองถ้วยนี้มันขึ้นมา มันเหมือนแบบว่าผูกกัน มีอะไรทำด้วยกัน แล้วก็มีงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง เรื่องที่น่ายินดีด้วยกัน เหมือนแบบเปิดตัวการ opening อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเราสองคนอะไรประมาณนี้นะคะ และทุกอย่างคุณมิถุนนะเป็นคนเก่ง จะมองปัญหาทุกอย่างแล้วก็ตัดจบปิดจบได้อย่างรวดเร็วฟันขาดจบไปเลยนะคะ ในเรื่องของความรัก ถ้ามันมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาประมาณนี้ แต่หมวยมองเห็นก็คือว่าเน้นย้ำไปเรื่องของ เริ่มต้น การเริ่มต้นกับคนใหม่นะคะ ขอให้มันเป็นสิ่งที่ปังและตรงนี้มันเป็น The Sun เรียกได้ว่า Happy in Game และ Happy in Love นะ ขอสรุปแบบนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่า Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่บ้างนะคะ นี่ คุณมีพลังงานมหาศาลในเรื่องของความรักไพ่ตรงนี้มันผูกกันแล้วเป็นเนื้อเดียวกันความหมายเดียวกันก็คือ The Sun ในตัวคุณน่ะมีออร่าและมีเสน่ห์มาก หมวยพูดว่าพูดได้เลยว่าคุณมิถุนน่ะในเดือนมิถุนายนเนี้ยคุณมีออร่ามีเสน่ห์แล้วก็มีเมตตามหานิยมในเรื่องของความรัก ความเมตตาแม้กระทั่งคนที่เพศเดียวกันหรือว่าคน ต่างเพศชายหญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีเสน่ห์มีออร่ามีเหมือนแบบ วาทศิลป์พูดอะไรเขาก็เหมือนแบบอยากเข้าใกล้อยากเข้ามาจีบด้วยเลยประมาณนี้นะคะ นี่มีคนที่รักมากกว่าอาจจะเป็นคุณมิถุนก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นคุณแฟนของคุณมิถุนก็ได้นะคะ แต่ไม่ต้องกลัวความรักนั้นน่ะยังอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ Love yourself first ค่ะ Past life relationship ก็คือคุณอ่ะเป็นคู่กันแล้วไพ่ตรงนี้ตอบโจทย์ได้อีกเหมือนกันนะคะ คู่กันเป็นใบที่สี่เหมือนกันก็เป็นสองถ้วยค่ะ เป็นเรื่องที่ เราหากันเจอเราพบคู่ของเราแล้ว อาจจะเป็นคนที่ เคยคบเคยคุยกัน แต่หมวยมองเห็นว่าน่าจะเป็นคู่ในอดีตชาติที่กลับมาเจอกันเป็นคู่กรรมกัน เป็นคู่แบบ สร้างด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลับมาดูแลซึ่งกันและกันนะ ไพ่ใบสุดท้าย Forgive and Learning อ่ะชี้ชัดแล้วแหละ อาจจะเป็นแฟนเก่าที่ return กลับมา หรือว่าอาจจะเป็นคนคุยเก่าที่ return กลับมาเพิ่งคบกัน แต่เชื่อเถอะถึงวาระและโอกาสและเวลาแล้วที่คุณสามารถที่จะเดินกันไปต่อได้ บางคู่อ่ะ สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลิกกันไปแล้วก็คงไม่อยากที่จะเหมือนเดิมแล้วแหละ แต่บางคู่ถ้าคู่กันแล้วไปใช้แยกย้ายกันไปใช้วิบากกรรมแล้วกลับมาเจอกัน มันก็เป็นคู่กันอยู่ดี อาจจะเดินไปด้วยกันจนแก่เฒ่าก็มีอีกเหมือนกันนะคะ อืม ใต้สำรับเป็น Healing Family Issue หมวยคิดว่าครอบครัวคุณน่ะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณมาตลอด ตั้งแต่คุณเกิดมาถึงตอนนี้ในเรื่องของความรัก คุณโชคดีนะ เพราะว่าครอบครัวบางครอบครัว เราไปพูดเรื่องความรัก เขาก็จะด่าอะไรประมาณนี้นานาจิตตังนะคะ หมวยขอยกตัวอย่าง บางท่านบางครอบครัวเนี่ยก็น่ารักที่แบบ support โอเค พ่อรักแม่รักก็รักลูกลูกแฟนด้วยอะไร นะคะถือว่าความรักปังมาก เรามาดูกันดีกว่าว่า คำตอบของนางฟ้าเนี่ยไพ่ Oracle คำตอบเนี่ยจะให้คำตอบอะไรบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักของคุณมิถุนครั้งนี้บ้างนะคะ Within the next few months ค่ะ Abundance in the near future ค่ะ Romance นะคะ positive อ้อ Remind positive ขอโทษที แม่หมอก็มึนๆ เมื่อคืนนอนดึก ดู ลิเวอร์พูล <laughs> แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ A year from now ค่ะ ใต้สำรับเป็น not the right time ค่ะ ให้ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษากันไปก่อน หมวยเห็นภาพว่ามันเพิ่งเริ่มขึ้น มันเพิ่งก่อเกิดขึ้น แต่มันเป็นในเรื่องของความที่ดีนะคะ จำนวนเดือนนะ ค่อยๆคบ ค่อยๆคุย ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะจะ abundant เลย มีความสุขสมบูรณ์ จังหวะมันใช่แล้ว มันก็ จะถึงกาละเวลาและโอกาสให้คุณทั้งคู่ได้กลับมา อ่าสุขสมหวัง หมวยพูดแบบนี้ดีกว่านะคะ เร็วๆนี้แหละในอนาคตจำนวนเดือนนะคะ แล้วก็ขอให้มองความรักครั้งนี้เป็นเรื่องบวกๆ เขาบอกว่า remind positive เป็นเรื่องบวกๆนะ ความคิดความนึกคิดในสิ่งที่จะทำคำพูดทุกอย่างให้บวกเข้าไว้นะคะ แล้วก็ ภายในปีนี้แหละ สุขสมหวังอย่างแน่นอน มันยังไม่ใช่เวลานี้ เวลานี้ not the right time ใต้สำรับเขาบอกว่ายังไม่ใช่เวลานี้ที่เหมือนแบบว่าอ่ะฟังหมวยแล้วก็ไปตกชิ้นปองวันตกลงกัน ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษาจำนวนเดือนและภายในปีนี้ ย้ำนะ แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่า ชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลกับชาวราศีมิถุนบ้างนะคะ ไพ่ตกแล้วก็สองใบขอเลือกเลยแล้วก็ขออนุญาตเก็บ มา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 เก็บแล้วใบแรกที่ตกไปนะคะ ก็ Scorpio นะคะ ชาวราศีพิจิก ต่อมานะคะ ชาวราศีลีโอ ราศีสิงห์ค่ะ ใบสุดท้ายเป็น Capricorn ค่ะ ราศีมังกร ก็มีทั้งธาตุน้ำธาตุไฟแล้วก็ธาตุดิน พิจิก สิงห์ แล้วก็มังกรนะคะ ก็ลองสังเกตแล้วก็ลองดูว่าคนที่คน คนคุยอยู่เนี่ย เป็นสไตล์นี้หรือเปล่านะ ก็ขอจบชาวราศีมิถุนแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับหน้าที่การงานการเงินความรักในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ สุดท้ายแล้วขอ Happy Birthday ด้วยนะคะ มีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทอง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง แล้วก็ Happy Ending ทุกสิ่งทุกอย่างที่เปิดมาทุกหัวข้อนี้ปังนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ในเดือนเกิดของชาวราศีมิถุนนะคะ บ๊ายบายค่ะ